เมื่อไม่นานมานี้ อาณาจักรวอร์เดนนั้นได้ฉีกสัญญากับเรา และได้ประกาศสงครามซึ่งไม่มีการเจรจาแม้แต่นิดเดียว และตอนนี้ข้านั้นได้ปรึกษากับเจ้าเมืองวอร์เดนแล้วว่าจะทำสงคราม ข้าได้บอกให้ใครนะอลิสเตรียมตัวให้อ่าให้ไปบอกพวกเจ้าแล้วใช่ไหม ข้ารู้สึกภูมิใจมากที่พวกเจ้านั้นเตรียมตัวพร้อม หากพวกเจ้ามีแรงจะสู้ต่อ ก็จงเดินก้าวมาข้างหน้าข้าเพื่อรับพรที่ข้าจะให้พวกเจ้า ถอยหลัง พวกเจ้าจะถอยหลังกันทำไม
ใครถอยใครถอยใครถอย
เจ้าพร้อมรับพรหรือยัง
พร้อมแล้วครับเอาล่ะทุกคนพนมมือ
ว่าครับ
นะโม
ปนมมือ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
พอครับพอครับพอครับ
ธัสสะ
อาจจะเอาให้จบบทจริง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอาให้จบแบบ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส
เป็นอะไร
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัม
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันไม่โชว์วิจาเจอสัมปันโน
วิชาจารณะยัง
เฮ้ย
โม
เนี่ยแทนที่แทนที่มันจะดีแม่งจะบาปแทนเว้ยเนี่ยกูบอกแล้ว
โอ้
โอเค ถ้าพวกเจ้าพร้อมกันแล้วก็โห่กันหน่อย โห่โหอะไรเงี้ย
โอ้
โอ
ย้ โอ้
เออพอเหอะ
เก่งแต่ปากโอ้โห
ก็เดี๋ยวเราต้องรอเวลาที่เจ้าพวกวอร์เดนนั้น
โอ้ยไม่ไม่ติด
เรียกตัวพวกเราแล้วพวกเราก็จะเดินออกไปกันเลย เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนนั่งรอและเตรียมตัวให้พร้อม นั่งรอชิวๆเลยไปกินอาหารกัน ข้าเชื่อว่าวันนี้ทุกคนชนะแน่
เราเราเราเลี้ยง
ถ้าวันนี้ใครชนะข้าเลี้ยงบาร์เลย
เออ
เออ
เฮ้ย
เล่นแม่งเลย
เลี้ยเลย
อย่าลืมมาอุดหนุนร้านค้าร้านค้าไม่มีคนมาซื้อของยกเว้นชาเขียวเนี่ยชาเขียวหมดละ
ข้า ข้าอยากได้เอ็ม
ของอยู่สีเขียวไม่หมดเลย
วีพีไม่เดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าเหมาร้านเจ้าเลยอะถ้าถ้าชนะข้าเหมาร้านเจ้าเลยอะ
โหรับภาพ
พัฒนาแล้วไม่เลิกแล้ว
อย่างนี้เจ้าของร้านมีแรงฮึดสู้
กัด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 
อะไร
ตอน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 ใกล้เปิดเสียงใช่ไหมมึงพูดมาเลยนะเว้ยเล่นแม่งเลย
เออขอแบบขอแซ่บๆอะ
เออก็เล่นทุกคนมาเล่นทุกคนไหมมาเล่นทุกคนมาเล่นทุกคนเออเหมือนมันก็เล่นทุกคนปะ
โอ้ยเจ็บ
ไม่ได้ห่วงอะไรเลยแม่วาเดนมีแค่สัตว์ตัวหนึ่งเลยกลัวน้ำเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวมันก็แค่โอดิน
ใช่ก็ก็แค่วอร์เดนเออ
Yes
แต่พร้อมแล้วพร้อมโดนคนตีแล้วตอนเนี้ยอยากโดนช้อนอ่ะ
<laughs>
เอออยากอยากอยากแบบอยากกินข้าวหลังทูบอะไรเงี้ยเอออยากกิน
ก็
เอ้ยเอ้
ข้าวหลังทูบอ่ะ
เอออยากกินข้าวต้มโรงพยาบาลอ่ะอยากกินข้าวต้มโรงพยาบาลกับน้ำเกลือโรงพยาบาลอ่ะมันจะอร่อยแค่ไหน
ย เอ้ยปากแซบ
ล่าง
กันเชียวอะ
กันจังวะ
ล่างอยู่แล้วครับย้อนลงครับ
เออ
หิวก็แดกข้าวข้าวก็แดกตีนได้สัตว์
อ่าเฮียอะไรเนี่ย กูว่ากูว่าแซบเกินกูว่าแซบเกินนะกูว่าแซบเกินบางที
เออ
อ้าวเหรอ
ได้ได้ ปล่อยเลยปล่อยเลย
ก็บอกว่าหน่อยโอ้โหอะไร
ปล่อย อุ้ย เฮ้ยใครมาเอาบุญรอดกูมาเนี่ย
พร้อมนะพร้อมนะทุกคนเดินตามมานะ
บุญรอดไว้อ่ะ ไว้
รอตรงไหนวะมันรอมันรอตรงมันรอตรงมันรอกันตรงไหนวะ
ครับไปค่ะ ออกมาเลยซ้ายตามทางเดินไปเลยก็เจอ
บุญรอดก็ตายหรอก
โอ้โหบินได้ด้วยเอสเค
บุญรอดไว้ยัง
แม่เออ
นัทจะบินได้ก็ได้พี่พี่บอกไปแล้วว่านัทนัทบินได้ไงนัทก็บินได้เลย
ไม่เอาผมบินได้ไงพี่อย่ามาเรียกชื่อ โอ ซี ผมผมอัดคลิปอยู่
โอเค
โอ้ย อยู่อะไรโอซีอะไรวะ
เฮ้ยเข้ามาแค่สองเรามาถึงห้า
แล้วหนึ่งรอเขาก่อนรอเขาก่อนมีคนหนึ่งออกอยู่
เล่นแม่งเลยเปิดแม่งเลย
เออยืนรอแม่งเลย
ลืมแม่งลืมกินโต๊ะแม่งเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้านั่งรอพวกเจ้าเดี๋ยวข้านั่งดูพวกเจ้าแล้วกันข้าเป็นตากล้องหยอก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 
เอ้ยไม่ได้ปะ
ไม่ต้องถึงมือเจ้าเมืองเลย
จริงจริง อยู่ฝั่งนี้ได้ป่ะ
ให้คนอื่นเปื้อนเลือดบ้างเหอะโอ้ยอยากอยากเปื้อนเลือดอะทำไมอะ
เฮ้ยนั่นหนอเมืองวอร์เดนอ่ะ ดูท่าทางมันโคตรกระจอก
เฮ้ยเปิดใหม่ดีเจ้าเมืองอ่ะ
เห็นแล้วเยี่ยวเลย
กระจอกจังวะ
ไอ้เหี้ย เจ้าเจ้าเมืองแม่งปาป้าไม่เปิดไมค์
ไอ้อย่ารีบอย่ารีบ
ดูท่าทางแม่งติงตองจัดอ่ะ
ไอ้สัตว์
อย่ารีบมันเพิ่งเปิดยากอยู่เดี๋ยวนึง
เออ ไอหัวเขียวไอหัวสลายนั่นนะอยากโดนช้อนเปล่าวะ
<laughs> เออ นั่งแอคทำไมอ่ะขี้แอคจัดเลยเฮีย
ชิวชิว
มึงเก่งมากอ่ะ
อืมมาช้านะ
ขอโทษแทนทุกคนด้วยนะครับ
มึงเก่งมากเหรอ
ถ่ายรูปไหมถ่ายถ่ายรูปมาถ่ายรูปกันก่อนเปล่า
โอ้ย
อยากถ่ายก็ถ่าย
ไม่ถ่ายตอน
อยากถ่ายก็ถ่าย
ไม่ถ่ายตอนสงครามจบนะ ไม่ถ่ายตอนสงครามจบ
ตีเดทมาแล้ว
นั่นหนอโอ้ย โคตรกระจอกโหมีมังกรด้วยเฮีย
โอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยกิ้งก่าไอ้สัตว์กิ้งก่า
เออ
กิกา
กิ้งก่าน้อยไง ไข่ก็อยู่ในห้องไงเอ
อ่า
อ
ใครใครมันบินได้วะ
ข้าเราไม่ชอบจริงๆเลย
ขอโทษแทน คนในเมืองผมด้วยนะครับ
เฮ้ยทำไมคนดีจังวะ
ต่อยพ่อ
ปลดปล่อย skill ดิปลดปล่อย
ต่อยมันทีดิ
skill ดิ เรียกสติมันกลับมาดิ
ไปต่อยเขา
อ่ะได้
โอ้ยโอ้ย
มีสติละแรงเลย
คนใจร้ายอย่าง
เอาให้มันเหมือนตอนมึงอยู่ตรงนั้นหน่อยดิ
มึงอะตอแหล
โอเปลงโอเปร่าอะไรอ่ะเข้ามา
เอ้ยมึงอะตอแหลกัน
พอแต่รู้ไหมข้าเพิ่งตื่นจำศีล
ไม่ทำไมพ่อ พวกพ่อกูก็ไม่ได้ตอแหลขนาดนี้นะ
<laughs>
ทำไม่ได้เอ้ยตรงนั้นอ่ะเจ๋งๆเด้งมาเอ้ย
เออ
เออเนี่ยเออเนี่ยแหละพ่อกูเออพ่อกู
เฮ้ยตรงนั้นน่ะพร้อมยังไม่ใช่ว่ายืนแอคอยู่
เออพร้อมยังวะเว้ย
พวกเองอะพร้อมยัง
ม้า
โหอีสัตว์ใครตีกู
ไม่พร้อมครับ
เออม้าเกะกะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูฆ่าม้าก่อนแม่งเลย
ต้องไปขุดหลุมรอไหม
ของผู้ช่วยเก็บ
เฮ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ไปขุดหลุมรอดิเดี๋ยวเจ้าเมืองวอร์เดนตายว่ะ
ตามหลุมนะตาม
ว่า เขาเขาดีมากเลย
จะพูดหลุมรอเลยครับเปล่า
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่วาเดนว่ะมังกรกูว่าน่าจะตายด้วยว่ะ
เออกูก็ว่าจะน่าล้างเผ่าพันธุ์เหมือนกันนะมังกรเนี่ย
เอาผมขึ้นไปครับผมขึ้นไม่ได้
ไอ้นายตอนเล่นหลุมมาก้าวมาข้างหน้าดิ
ขอบคุณแม่นะ
อย่ามัวแต่แอคอย่ามัวแต่แอค
โอ้
อย่ามาแต่แอคกันแอคต่อขอบคุณ
ปากดีจังนะ
ไอ้อุดไอ้เปิดเปิดหลุมนี้ดิเปิดหลุมนี้ดิ
ได้แล้วไปเลย
เราต้องการ
เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวคนตกลงไปแล้วมันขึ้นมาไม่ได้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ปี
เห็นหลุมใช่ไหมอ่ะอยากนอนเข้ามาเลยเนี่ย
เดี๋ยวหลุมก็ได้ปิดเดี๋ยวหลุมก็ได้ปิดไม่เป็นไร
ทำไมคนฝั่งมันเริ่มเยอะเรื่อยๆวะ
เออนั่นดิกลัวเหรอ
อ่า
เฮ้ยกลัวทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกไงขอแซบแซบขอแซบแซบ
ไม่รู้
ตามที่ข้าบอกไปตามนั้นนะ
ค่ะเราไม่หมด
เลยเปล่าเลยเปล่าเปล่าเลยเปล่าเปล่าเลยเปล่า
ค่ายแค่นี้แหละ เข้ามาก่อนเลยแอคทำไมวะ
เดี๋ยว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 ท่านท่าน
ค่ายแค่ค่ายแค่นี้แหละ
เอาดิ
เปิดไปเลยเปิดไปเลยเล่นมาเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
ต่อเลขถูกนะ
อย่าตีพวกกันเองนะเว้ย
เปิดไม่ได้
อย่าตีพวกกันเองนะ อย่าตีพวกกันเองนะ
แน่นอนว่าต้องทีมพวกกันเองอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเด็ดกลางเด็ดกลางไอ้
เฮ้ย
กาก
โอ้
ยืนนิ่งมังกรยืนหม้อโอ้ย
นี่
มึงมองอะไร
ว่าจะทำอะไรข้าได้
มองไม่เห็น
โหไอ้เหี้ยปากแซบไปเหอะไอ้เหี้ยเป็นคนประกาศสงครามเองอะ
โอ้
โอ้ยเซิร์ฟ
ยังไงข้าไม่สนนะ
โอ้ยเน็ตกากโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โห
โอ้ยทางวะ
โหไอ้พวกมึงอะพวกมึงอะ
ไอหัวมะเขือเทศ
เอ้ยผมตอบไปขอโทษนะครับ
อุ้ย
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
โอ๊ยไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะทำไมกระจอกจังวะ
เออ ปากดีขนาดนี้เชียว
ก็เคยร่วมสงครามกันมาก่อนไม่ใช่หรอ
วาต้ากันหมดเลยดีกว่า
ข้าไม่ฟังไม่ฟังแล้วนะ
มันอยู่ไหนกันวะ อ๋อเห็นแล้ว
คิดอะไรวะ
รถไปเนี่ยขอโทษ
เดี๋ยวคุณมันเลยตีเลย
อืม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 
โอ้ขอโทษครับ
โอ้ย
โอ้ย
ขอโทษเรา
แหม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 
ถ้าเราหลายตัวไม่ถึงทำไมแค่หลายตัวจังเลย
แม่งเลยแม่งเลย
เอาแม่งเลย
อย่าตัด ท่านท่านไม่หนีนะ ท่านไม่หนี
โอ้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 
ขอโทษขอโทษ
มีมาเก้มีมาเก้แม่ง
ขอโทษนะขอโทษนะเอ้ยวิ่งไหมเอ้ยวิ่งไหม
ไอ้เหี้ยกระจอกนี่กระจอกนี่ช่าง Warden แม่ง Warden แม่งไม่เป็นอะไร Warden แม่งกระจอกตีแม่งเลย ตีแม่งเลยตีแม่งเลย
ขอโทษนะขอโทษ
ไม่เห็นนะ
ตั้งใจ
นี่หัวเล่นนี่
มองไม่เห็นก็ตีแม่งเลย วิ่งไปข้างหน้าเลยไม่ต้องสน
ถอยทำไม
ไปไหนวะ
เลยอย่าเลย เอา Warden หนีหาจุกตูดเลยอะอะไรอะ
เออทำไมหนีวะ กระจอกว่ะ
กิ้งก่าจิ้งเหลน
เกิน
หน้าอับไปยศชิบหายเลยเฮีย
น่าสมเพชว่ะ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ออนออนมาออนมา
slow จัด slow จัด
โอ้
ขอโทษนะขอโทษขอโทษนะครับ
ตัวเด้งตีมันก็มดกัด
ตีไม่เข้าเลยอ่ะ โคตรโง่
ยิงตีแม่งก็ไม่เข้าเลยอ่ะ
พวกมึงนัวอะไรกัน พวกมึงนัวอะไรกัน
ไม่มีออกไม่มี
กระจอกจัดดันแม่งไปเรื่อยๆเลย
โทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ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 
เอา
วิ่งไปไหน
อาวุธใครแม่งติด buff วะ โคตรกระจอก buff แม่งกระจอกจัดไหนเฮีย
วิ่งไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยอะไรไงตามไปไปแล้ว
ป่าไหนก็ไม่รู้แล้ว
แหมวิ่งหนีเลยที่หายไอ้สัตว์
ไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวตาย ตีแม่งไปเลย <laughs> แต่กูจะตีมันตาย กูจะตีมันตายเนี่ย เฮ้ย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 
ขอโทษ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 ไอ้ตั้งใจไม่ใช่ไอ้ตั้งใจ
เออ
ไหนแล้ววะ
มามาตีไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยอาวุธอาวุธมึงแม่งแบบอาวุธมึงแม่งแบบแค่แค่ตีกระจายอะแค่ตีกระจายแต่ damage โคตรเบาอะเออ
เฮ้ยไปไหนเว้ย
เอาเว้ย
นี่เสือไหม
แย่ว่าไปติดบัฟเนี่ยโอ้โห
เหมือนมดเลยว่ะไอ้พวกข้างล่างอะเหมือนมดเลยอะทำไงดีวะ
เฮ้ยมึงหนีไปไหนอ่ะ
เฮ้ยกระจอกว่ะวิ่งหนีทำไม
โอ้โห นักวิ่งมาราธอนไหมครับ
เฮ้ยเริ่มเหนื่อยอะเนี่ยเริ่มเหนื่อยอะเนี่ยเริ่มเหนื่อยอะเนี่ยวิ่งทำไมเนี่ยเออ
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่งดี
ทำมัน
มาแรกๆห้าวๆไม่วิ่งดีฉีกสัญญาเองอะไม่วิ่งดีไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดี
คนตีเหล็กผมคนตีเหล็กผมคนตีเหล็กผมตายไม่ได้คนนี้ตายไม่ได้
ขยันหนีไอ้สัตว์นักวิ่ง
เออมึงวิ่งหนีทำไมกระจอกไอ้ควาย
สัญญาเองมึงหนีแบบกลัวล่ะ
เออ
เพิ่งรู้ว่าเพิ่งรู้ว่า Warden มันด้วย
เพิ่งรู้ว่า Warden กระจอกขนาดเนี้ย หนีเอาหนีเอาเลยอ่ะ
ใส่ของของคุณพวกแค่นี้ดูค่าเขา ไอตัวเนี้ย ที่นั่ง เฮ้ย
ปัดไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
ไปได้ไหม
เอาแม่งเลยไฟไหม้ไฟไหม้ไม่ตายหรอก แค่ไฟไหม้อะไม่ตายหรอก
จริง
มึงไปตีใครเจ้าเมืองอยู่ตรงนี้
ตีช่องไว้
มาเรามาต่อยกันดีกว่า
ไม่ขอเดี๋ยวไปตี
ไปไป
บอลบอล
กระจอกจังวะ นี่คนเคยร่วมสงครามจริงไหมเนี่ยทำไมมึงกระจอกจังเลยอ่ะ
ท่านท่านไม่หนีอะท่านท่านสู้เหรอท่านไม่หนีอะ ไม่เหมือนคุณแล้วทำไมท่านเท้าอย่างนั้น เฮ้ย
เฮ้ยไม่หนีไม่หนีนายหรอไม่หนีนายหรอเดี๋ยวตายด่าเดี๋ยวตายด่า โหยพวกกระจอก
ตีเจ้าเลยเรา
เฮ้ยมันเสก Warden มันเสก Warden
ลูกน้อง
เฮ้ยวิ่งตามเจ้าวิ่งตามเจ้าเมืองไป
ช่างหัวแม่ง
อยากไปเลย ใครหิว
กูมองไม่เห็นเลยนะกูมองไม่เห็นเลยนะแป๊บนึง
Warden วิ่งเร็วเหมือนกันเลย
พี่ พี่
อุ้ยโอ้ท่านหนีไวมากท่านผมแล้วท่านไปไป
ข้าตามมาแล้ว
เป็น Warden จริงค่ะ สมแล้วที่เป็น Warden อะค่ะหลีตัวไอ้เหี้ยกูว่ากันเดือดแปดไอ้สัส
ตรงไหนวะนี่เหรอ
ไหนอ่ะท่านอย่ามาก่อนสิ
โอ้ยชิบหายแล้ว
เป็นวอร์เดนสายพันธุ์พิเศษเหรอหนีเก่งกว่าชาวบ้านเขา
ค่ะไม่ใช่โมเดลค่ะโมเดลเกตนี่ค่ะคุณตาครับ
กระจอกจังวะหนีทำไมวะฮะ
เออ
หนีมาถึงเมืองโอ้โหจะมาจุกรูหนูอยู่ในเมืองตัวเองเหรอโคตรทุเรศอ่ะ
ในเมืองเหรอ
ทุเรศจัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยท่านท่านไปไหนแล้วท่านกูไปไหนแล้วท่านกูวนแล้ว
ตามแม่งลงไปเลยตามแม่งลงไปเลย
อันนี้เมืองเหรอหรือว่ารังหนู
ไปเลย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 วู้
ไปสักการ
โอ้โหลงมาขนาดนั้นมามาเราต่อยกันมา
อันนี้อะไรรังหนูเหรอ
แม่
เอออย่างกับรังหนูเลยอ่ะเนี่ยหรอ อาณาจักรที่ขายแร่อ่ะโอ้โหโคตรสกปรกอ่ะ
เหี้ยหนูไม่ใช่สัตว์หนูเป็นน้องหนู ถึงว่าทำไมเป็นจ่า
ใต้ดินความชื้นนะเผื่อท่านไม่รู้
อันนี้อันนี้ใช้
แค่วอร์เดนแม่งอ่ะกูเคยเด็ดหัวมาตัวนึงแล้วเอาแม่งเลย
เฮ้ยตีมันไม่ใช่ตีกู
นั่นแหละ
น้องยังไม่ชอบ
เออ จริง
คนวิ่งเลยอ่ะ ตีเลย
โคตรวิ่งโคตรซิ่ง เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย ตีตีไอตัวข้างหลังด้วยตีตัวข้างหลังด้วยไอคนที่วิ่งไอคนที่วิ่งตามเจ้าเมืองก็วิ่งตามไป
เคยเห็นตัวเหี้ยไหมคะ
ลูกสมุนมึงแม่งน่ารำคาญชิบหายเลยว่ะไอเหี้ยเหมือนยุงกัดไอเหี้ยยุงตอมหูอ่ะไอสัตว์
ปัญญาสู้เองเหรอวะไอ้สัตว์
เออหนีทำไมอ่ะ
ว่านักกันหนาว่าไอ้วาเด้นกับมังกรเนี่ยโหดโหดที่อะไรหนีกันเลยกระตายไอ้สัตว์
นักวิ่งไอ้เหี้ยโคตรทุเรศอ่ะ
มาตีกัน
เขาโหดที่เขาหมายถึงโหดการวิ่งหรือเปล่า
เป็นนักแข่งวิ่งนะไอ้เหี้ยวิ่งเร็ว
มาราธอนน่ะเออ
โหดนี่เขาหมายถึงโหดมาราธอนหรือเปล่า
ไปจุดแป้งไป
ฝึกวิ่งมาทันมาจากไหนครับเนี่ย บางทีผมก็แอบคิดเหมือนกันนะเขาจะเอาให้ไปติดดักเขาหรือเปล่า
ติดกับดักแล้วอะไรอ่ะยังไงเราก็มีพรด้วยพวกมึงจะกลัวอะไรกันสงครามก็เคยร่วมกันมาครั้งหนึ่งแล้ววิ่งไปเลย
โอ้ยเหี้ย
เมื่อย
เราชิวจังเลย
ไม่ไม่เหี้ยไม่มีคำว่าเมื่อยเว้ยพวกเราชิว
ไปว่าไป
เอาเลยเหี้ยเอาปากแม่งอ่ะ
เส้นทางภูเขาแต่ว่า
อืม
ทำทำไม่เป็นหรอแบบแบบทะเลทรายอะทะเลทรายยังอยู่พวกมึงไอ้เหี้ย ถนนแม่งคูขาไอ้เหี้ยทำถนนเป็นเปล่า
เออทำถนนเป็นเปล่า ฝีมือก็ไม่มีกรรมกรก็ไม่มีโคตรควายกระจอก พวกมึงอยู่รอดมาเพราะทะเลทรายต่างหากไอ้เหี้ยที่ซื้อขายพวกมึงเป็นเมืองเดียวอ่ะ
ท่านไม่ตอบตัวท่านท่านไม่ตอบ ท่านไม่พูด
ไม่เอา
หาย
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งวิ่งนะ
เก่าตัวนึงเนี่ย
เต็มตัว
ก็เป็นเก่าตัวนึงเนี่ย
ใครใครวิ่งนำหน้าใครวิ่งนำหน้าไปดักไว้เลยใครวิ่งนำหน้าไปดักไว้เลย
ไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งนายนายเดินระวังเลยดิ
พวกมึงจะวิ่งกันไปไหนพวกมึงจะวิ่งกันกลับฐานกลับรูหนูตัวเองเหรอ รูหนูแสนสกปรกของมึงโสโครก เหมือนไอ้พวกชั้นต่ำที่ไม่ต่อสู้ไม่เป็นอ่ะ
ท่าน เดินดูท่านเดินท่านไม่รู้ท่านลองหลุมดิ
เอาแร่มาวางน้ำเชี่ยอะไรไว้สัตว์แร่วาง
เออไม่ขุดให้มันหมดวะ ไม่รู้ค่าเงินทอง
เอาเว้ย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 
ต่อยกันไหม
เอาเว้ยเว้ยเล่นแม่งให้
แป๊บนึงนะท่านเจ้าเมืองข้ากำลังวิ่งอยู่
โอเค
โอ้ยเหี้ย
อย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไป เข้ามาถึงนี้แล้ว
ช้าได้ช้าช้าได้ช้า เฮ้ยไม่ต้อง
ตีใครเนี่ย
มาถึงเข้ามาถึงที่แล้ว
ตีไอ้เหี้ยตีไอ้มังกรสองตัวนี้นี่น่ารำคาญว่ะ
วิ่งวิ่งกลับเลยวิ่งกลับเลยมานี่มานี่วิ่งกลับเลย
มันก็เหมือนนกดีนะครับ
ท่านเห็นข้ารีบข้าจะไม่ได้รีบ
กิ้งก่าน้อยกิ้งก่าน้อยไงกิ้งก่าน้อยไง
วิ่งกลับเลย
เฮ้ย
อย่าอย่า อย่าเอาชีวิตทิ้งเนี่ยวิ่งกลับไปเลยอย่าตาย
ชีวิตทิ้งเหี้ยอะไร
แต่ชอบแดกข้าวผ่านถูก
เออ
ถึงบ้านแล้ว
เป็นเหี้ยอะไรกัน ถึงบ้านอะไรมึงบ้านมึงจะถล่มอยู่แล้วไอ้ควาย
วิ่งถึงไม่อะไร
โหสุขภาพไปจบเผาแม่งเลยได้ไหมเนี่ยลงสู่ลบตาชิบหายเลย
เออจริงโคตรสกปรกอ่ะบ้านแม่งอย่างสกปรกเลยไอ้เหี้ยเผาแม่งนี้ทำความสะอาดก็ไม่เคยเหี้ยเมือกอะไรเนี่ยน่าน่าหลุมขยะแขยง
ตายไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวฉันกลับละ
ไฟไหม้ตายไปแล้วเนี่ย
โอ้เอ้ยเป็นเป็นเป็น
ขนาดนี้ ที่อยู่คนหรือที่อยู่แค่หมูครับ
โหไอ้เหี้ยเหมือนคอกหมูอ่ะจริงไหมใช่ไหมใช่ไหม คอกหมูอ่ะแบบโคตรสกปรกอ่ะแบบเมือกขี้หมูอะไรเงี้ย
ข้อที่อ่ะ
เฮ้ย ถอยด้วย
มันคือข้อที่อ่ะไอ้สัส
ระวังตาย ดูดิเขาใส่กันยับเลย
มึงกลัวเหรอไอ้สัส
มึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไรอีซีโอมึงก็เริ่มสงครามมึงก็มึงก็เริ่มสงครามมานี่
มึงดูลูกมึงก่อนเนี่ยมึงดูลูกมึงด้วยเนี่ยบวกสนามอยู่ไอ้เหี้ยมีมึงกับคนเดียว
เออ เอาแม่งให้ตายดิ
ตายหรอกนะใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนโอ้โห เป็นเรื่อง
กูว่ากู กูว่า YouTube กูติดเลท
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แค่เซ็น
เอาแม่งดีเฮียแม่งมัวแต่หนีนั่นแหละสัตว์เดินวนอะไรของมึง
เอาแล้วเพื่อนบอดา
ไม่ไหวก็บอกไม่ไหวก็บอกจะได้ส่งไปนรกไงไม่ไหวก็บอก
มันได้มัน
ไม่ไหวก็บอกไม่ไหวก็บอกจะได้ส่งไปนรกเออ
ไม่รู้พวก
ที่มันก็ใต้ดินนะ
อ๋อกูรู้แล้วแหลกที่อะไรแหลกไฟ
ใช่
พวกมึงไม่ไหวพวกมึงก็บอกกูเดี๋ยวกูส่งไปนรกเอง ไม่ต้องห่วง
จะพาไป
เดี๋ยวหลุมศพให้
เดี๋ยวพาไปชาติหน้าเดี๋ยวคุณหลุมศพให้อย่างสวยเลย
มันแหลก
กลับบ้านตัวเองที่ลึกกว่า
ไปไอ้นี่ยืนนิ่งๆอ่ะไอ้ป่าแล้วมึงยืนนิ่งๆก็ดับไฟดิ
เออ
อย่าทำตัวให้เป็นแบบไร้ประโยชน์ได้ปะ
พวกมึงก็อย่าด่าพวกมึงก็อย่าด่าอะไรเดียวกันไอ้เหี้ยพวกมึงด่านี่พวกมึงด่าเมืองวอร์เดนนี่
ตอนนี้ใส่มัวด่าหมดไม่รู้
เออด่าหมดเลยมึงรู้เป็นไร โอ้ยโอ้ย
ทำซอฟอ่ะใครโดนตีกูไม่รู้นะใครโดนตีกูไม่รู้นะกูตามกูทำซอฟหมดอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
โอ๊ยเหนื่อย เหนื่อยกาม
มัน
เหนื่อยปาก เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยไอ้เหี้ยตายยากตายเย็นเหมือนนรกส่งมาเกิดไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรใครหนีไปไหนพวกมึงหนีไปไหนกัน
ตายยากตายเย็น
มานี่ จะไปไหน
ดี
ไปไหน อย่าหนีเหมือนแบบ
ไอ้นี่
ถึงหลัง
คนนกอ่ะรังหนกลูกแพรชอบเหรอ
ใช้ไฟด้วยไหมเนี่ยมันหาย
ที่ไหนไปเป็นแมลงสาบเถอะ
ไม่ไม่เล่นไฟก็ไม่เดือดครับ เดี๋ยวพยายามเล่นให้น้อยลง
ไปก็ไม่เดือด
เดือดจริงแม่งคอมร้อนที่ไหน
หิวเหรอ
พวกไอ้ยมันมันหายไปไหนวะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
นี่ไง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 
วิ่งเลย
มันอยู่มันอยู่นี่มันอยู่นี่พวกมึงระวังตกสะพานนะพวกมึงระวังตกสะพานนะ
ปิดฉาก
เลย
เอ้ยเอาแม่งดิ
ทำเลยกว่า ผมได้ครับเสียงไหม
แม่งใกล้จะตายแล้วเปล่าแม่งใกล้จะตายแล้วเปล่า
ไหนอะเสียงเหรอยังไงวะ
ดูดูแผลมันดีดูแผลมันดีไอ้เหี้ยดูแผลมันดี
จังเลย แต่สู้พวกกูได้หรือเปล่ามีแค่ไม่กี่คนเนี่ยสองตัวเองนั่นน่ะสองตัวเอง
เออไอ้เหี้ยกระจอกสามคนอะไรอย่ามาเหยียดหยามกันนี้พวกมึงอ่ะกระจอก แหมไอ้สัตว์ทำเป็นสี่กันได้ไอ้เหี้ย
กูจะไปเปิดหน้าอย่างเดียวเลย
เปิดสิรอ
กูโคตรเกลียดเลยกูโคตรเกลียดเลยเอฟเฟกต์ slow เนี่ย
เออ ตอนตอนแรกเย็นจิ๊บตอนนี้ ยิ้มหม้อ
พวกมึงจะปิดฉากกันยังเนี่ย
ไม่เอาที่ไหนวะ
กูกูเริ่มเหนื่อยแล้วกูเริ่มเหนื่อยแล้ว
ไม่ตกน้ำไม่ตกน้ำหรอกกลุ่ม
ทางการเนื้อปิดทางกันมีทางหน้าปิดทาง
บินเลยอ่ะพอมีปีกก็บินยังเลยนะ
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยไอ้เหี้ยล้อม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 
แม่
เออสมุดเร็ว
ค่ะ อะไรนะ
เขาว่าวันนี้ละ
โอ้ย
ตามตามตาม
จะพา
ล้อมล้อม
สองคนนั้นออก
ท่านตู้ตรงนี้ท่านตู้ตรงอยู่ลิงอะไรเนี่ยบนเรือเนี่ยไป
โอ้ยมึงก็พาไปเล่นในที่ไอ้นี่เนาะ
พวกมึงจะถอยกันทำไมไอ้เหี้ย
กลัวอะไรอ่ะ ต้องกลัวกัน
กระจอกไอ้สัตว์หนีทำไม
มึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นในเนี่ยเขาไม่มีก่อนแล้วเนี่ย
เออกลับแต่กลับมานี่ทำไมแล้วก็ไปเที่ยว
โอ้ยเหี้ย
คุยกับข้า
เกมเกือบแพ้ไอ้เหี้ย
โอ้โห อะไรมั่งวะเนี่ยโอ้
เฮ้ยตัวนู้นน่ะมึงหนีไปไหนวะ โอ้ยสัตว์
มึงก็รู้ดิว่าถ้าทำสงครามกับเมืองทะเลทรายมันจะเป็นยังไงน่ะเราก็ร่วมสงครามกันมานานทำไมมึงต้องทำอย่างนี้ด้วยวะ
ข้าไม่มีอะไรต้องพูด
รู้ไหมว่าอยู่รอดมาเพราะเมืองทะเลทรายไอ้ควาย
โอ้ย แรงกว่านี้
แล้ววันนี้ได้ไหมอ่ะฉันยังเบา
งั้นลูกเมืองงั้นลูกเมืองก็มาพูดเองเลยครับมาพูดมา
เอาเฮ้ย
ยังไม่มี
พร้อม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 
กลับไปกลับไปกลับกลับไปชิว
กระจอก
อ๋อ
ชิว ชิว
พร้อมตายยังพร้อมตายหรือยังพ่อหนุ่มหืม
ไม่ใช่ตาย งั้นข้าขอพูดอย่างหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย
เอาเลย
เจ้านะ ไม่สิ เจ้าไม่รู้อะไรซะแล้วล่ะ
เออ
ข้าไม่รู้ไงเจ้าจะพูดอะไรกันแน่
เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองในอนาคต
งั้นเจ้าก็ไปตายเถอะ
โอ้ลาก่อน
มาลงมาลงมารู้ในอนาคต เหมือนมิจฉาชีพไอ้สัตว์
ปัญญาอ่อนเว้ยวู
ชนะเว้ย
้
ชนะเว้ยชนะเว้ย
ลาเว้ยลาเว้ย
บอกแล้ววันนี้เลี้ยงบาร์เว้ย
ไม่ต้องทำงานแล้ว
ไอ้บ้าไปไปไป
เปิดบาร์เหมาบาร์เว้ย
ไปไป
กลับ
ข้าไม่ต้องทำงาน ข้ารวยแล้ว
เก่งมาก
กลับเว้ยกลับเว้ย